ในประกาศฉบับนี้เนี่ยสาระสำคัญมันก็คือ สิบช่องแรกเนี่ยอนุญาตให้ผู้ประกอบกิจการเคเบิลหรือดาวเทียมเนี่ยเขาสามารถที่จะเอา ช่อง ตามที่เขาต้องการที่จะนำมาเสนอเนี่ยนำมาให้บริการ
ครับ
ค่ะ
ต่อประชาชนได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ พอเขามีการฟ้องอันนี้มันก็สิ่งที่ทางกสทช.ต้องการสู้ในชั้นคดีก็คือถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเรายกเลิกประกาศฉบับนี้ไปเลยก็จะทำให้สิ่งที่ การฟ้องนั้นมันก็หายไปใช่ไหมครับเพราะเขาฟ้องคือเขาฟ้องต้องการที่จะยกเลิกมัน
อืมอืมอืม
ทีนี้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมีการฟ้องสมมุติว่าเรายกเลิกประกาศฉบับนี้ปั๊บ
ครับ
ก็จะทำให้สิบช่องแรกที่เคยกำหนดให้กับดาวเทียมและเคเบิลเนี่ยหายไป สิ่งที่ตามมาก็คือทุกคนเนี่ยก็จะมี การจัดลำดับช่องรายการเหมือนกับ ระบบภาคพื้นดินนะครับทีนี้วิธีการทำในการยกเลิกประกาศฉบับดังกล่าวทำยังไงก็ต้องมีการออกประกาศฉบับใหม่มายกเลิกประกาศฉบับเดิม โดยที่ วิธีการเยียวยาก็คือเดิมเนี่ยเราเคยให้สิบช่องสำหรับเคเบิลและดาวเทียมนะครับ ประกาศฉบับใหม่ก็จะบอกว่า เพื่อที่จะเยียวยากับ พวกโครงข่ายเคเบิลและดาวเทียมเราก็จะอนุญาตช่องที่สามสิบเจ็ดถึงช่องหกสิบก็คือการนี้ก็ให้
ครับ
ยี่สิบสี่ช่อง ให้เขาสามารถที่จะเลือกบริการที่เขาต้องการนำเสนอต่อประชาชนเนี่ยมาออกในช่องดังกล่าวได้
อืมอืม
นะครับแทนที่ เดิมเนี่ยเคยให้แค่สิบช่องคราวนี้จะให้ยี่สิบสี่ช่องเพื่อชดเชยนะครับแต่ว่าจะเป็นช่องที่อยู่หลังจากสามสิบหกไปแล้วนะครับ
อ่
อืม
และ
า
มันก็จะทำให้เกิดความสะดวกกับประชาชนในแง่ที่ว่าโทรทัศน์ที่เป็นบริการที่เป็นการทั่วไปก็คือช่องดิจิทัลทั้งสามสิบหกช่องเนี่ยก็จะอยู่ที่เดียวกันในทุกๆระบบครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเริ่มใช้แบบนี้ได้จริงๆ บังคับใช้เมื่อไหร่คะ ตุลาพฤศจิกายนเหรอคะ
เราก็เราก็คาดหวังว่าจะสามารถที่จะดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในพฤศจิกายนครับ
เพราะว่าจะต้องไปรับฟังความเห็นสาธารณะด้วยแหละฮะ
เอาแน่นอนครับแล้วก็ก็ก็ต้องเรียนนะครับว่ามันมันคงมีคนที่จะต้องโต้แย้งแน่นอนนะครับแต่ว่า
อืมอืม
เออ
ทางนั้นทั้งนี้นะครับเราก็มองประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญแล้วก็จริงๆก็คือการ ที่มีการ ดำเนินการในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เกิดความสะดวกกับประชาชนนะครับอย่างที่อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับว่า
อืม
ครับ
ครับ
พอเวลาโฆษณาของเนชั่นก็ลำบากนะครับ
อืม
โฆษณาเวลาโฆษณาก็ต้องบอกว่ายี่สิบ
ใช่
เออ
สองถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็ต้องสามสิบสองซึ่ง
อืม
มันก็ทำให้เกิดความลำบากในการที่ประชาชนจะเข้าถึงช่องต่างๆในในทุกช่องทางนะครับแล้วก็
อืม
ทำให้เกิดความสับสนเพราะฉะนั้นการดำเนินการดังกล่าวก็มีประโยชน์ในสองสามอย่างนะอย่างแรกก็คือ
ครับ
คดีความก็จะหายไป อย่างที่สองก็คือมีการชดเชยให้กับทางเคเบิลและดาวเทียมอย่างที่สามก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยมีความง่ายในการที่จะเข้าถึงกิจการ
อืม
อืม
โทรทัศน์ที่ให้บริการการทั่วไปครับ
ครับครับแต่ว่าถ้าหากว่าเคเบิลหรือว่าดาวเทียมเขา
ค่ะ
เขาไม่รับข้อเสนอหรือไม่ทำตามได้ไหมครับก็อาจจะให้เหตุผลว่า
อืม
หนึ่งถึงสิบ ช่องแรกเนี่ย มันจำง่ายมากกว่า สามสิบเจ็ดถึงหกสิบ
อืม
หรือให้เหตุผลว่าเขาเขาได้มีการโปรโมทไปแล้วว่าต้องบวกไปอีกสิบนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเขาจะไม่ทำตามเนี่ยได้ไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ทำตามอ่ะไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า
อืม
ประกาศกสทชเนี่ยมันเป็นกติกานะครับแต่การโต้แย้ง
ครับ
อืม
เช่นการฟ้องร้องต่อศาลอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิทธิที่เขาสามารถดำเนินการได้นะครับกสทก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปชี้แจงนะครับแล้วก็รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกสทชี้แจงเหมือนกันนะครับเนชั่นก็ต้อง
อืม
อืม
ช่วยกสท
ครับ
ในการที่จะต่อสู้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เอ่อ เพราะฉะนั้นที่นั้นที่บอกว่าคดีเก่าก็หายไปด้วยเนี่ย
ฮะ
แต่อาจจะมีคดีใหม่มาถูกไหมคะ
ก็
เขาก็
ครับ
ก็ก็
อาจจะไม่ happy ก็ไปฟ้องศาลได้
ก็เป็นไปได้ครับต้องถามว่าเราเราได้สร้างกระบวนการเยียวยาให้หรือยังก็เราก็สร้างกระบวนการเยียวยาเดิมเนี่ยให้เลือกตามใจเนี่ยได้สิบช่องนะครับแต่ว่าพอเป็นให้ช่องสามสิบเจ็ดก็ให้ยี่สิบสี่ช่องก็คือสามสิบเจ็ดถึงหกสิบนะครับก็
อืม อืม
ก็เยียวยาให้ครับ
เพียงแต่เลขเขาอาจจะไม่ชอบแค่นั้นเอง
ก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วคือคือถ้าถ้าไม่ชอบก็ก็ไม่ไม่ทราบจะว่ายังไงนะครับเพราะเพิ่มให้แล้วนะครับ
อืมอืมอืมนี่นะฮะอ่ะก็ก็ติดตามดูกัน
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับครับเอาละ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
เอ๊ะโทษนะโทษนะท่านท่านนาทีฮะแล้วสิบสองช่องที่ที่คสชให้สามารถออกอากาศได้เนี่ยเขาจะออกอากาศได้เมื่อไหร่ฮะ
สิบสองช่องอ๋อสิบสองช่องอ่าทีวีดาวเทียม
ดาวเทียม
ดาวเทียม
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
ดาวเทียมค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ทางกสทก็พยายามที่จะ ดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าช่องเหล่านี้เนี่ยเขาดำเนินการตามกระบวนการได้เร็วแค่ไหนนะครับซึ่งวันนี้ก็ สำนักงานก็ได้เชิญมาแล้วก็พยายามดำเนินการให้เรียบร้อยเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาจริงๆกสทก็ได้มีการเตรียมการไว้แล้วแล้วก็
อืม
คิดว่าคงมีหลายช่องที่สามารถที่จะอนุญาตให้ดำเนินการได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อพรุ่งนี้เลย
อ่า
อืม
พรุ่งนี้เลย
นะคะ
ครับ
อืม
ก็
อ่าคูปองค่ะ
ครับ
นิดนึง คูปองกล่องดิจิตอลด้วยค่ะ ตกลงอันนี้จะ จะ จะแจกเมื่อไหร่คะ ตามกำหนดไหมคะ
อันนั้นจริงๆก็เป็นเรื่องของกสทชนะครับแล้วก็สำนักงานแล้วนะครับแล้วก็เท่าที่ท่านเลขาท่านได้ประกาศแถลงข่าวว่าคงเป็นประมาณสักตุลามั้งครับ
อืม อืม ตามนั้นนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับท่านดรนทีครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ฮะท่านประธานกสทท่าน